พบกับไชยวัฒน์ ปัญญาทาครับ หรือหนุ่มใหญ่นายหน้าอสังหาวัยดึก <laughs> หลายท่านบอกว่าลุงไม่ต้องบอกหรอก เขาดูลักษณะก็รู้แล้วว่าดึก <laughs> นะ รหัสเอกสิทธิ์ก็คือ 6148 นะครับ นะบริษัท The Best Property The Best Property นะครับ สังเกตโลโก้เนี่ยครับ โลโก้ของ The Best ถามกันมาเยอะแยะเลยนะครับว่า การฝากทรัพย์บ้านหรือที่ดินมีขั้นตอนยังไงลุง วันนี้ก็เลยจะมาไขข้อข้องใจนะครับ ว่าการฝากทรัพย์กับบริษัท The Best Property นั้นมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะครับ ตรวจ เอกสาร หนึ่งโฉนดบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านตรงกันไหม ถ้าหากโฉนดมีชื่อ2 คน 3 คนก็ทำใบมอบอำนาจ อย่างนี้เป็นต้น อันดับที่2นะเมื่อตรวจเรียบร้อยแล้ว อันดับที่2ก็คือการ ทำสัญญาแต่งตั้งนายหน้า การทำสัญญาแต่งตั้งนายหน้านะครับ ก็ เจ้าของทรัพย์นั่นแหละ เจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินนั่นแหละ นะทำสัญญา นะระหว่างท่านกับ นายหน้าของบริษัท The Best กับผมนี่แหละ นะ ขั้นตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วโอเค ต่อไปก็ขั้นตอนที่3ครับ ขั้นตอนที่3เนี่ย ก็เป็นการถ่ายภาพ ครับขึ้นป้าย The Best Property เรียบร้อยแล้วถ่ายภาพถ้าเป็นบ้านนะครับถ่ายภายในถ่ายภายนอก ให้เรียบร้อย15ภาพ แล้วถ้าเป็นที่ดินล่ะที่ดินก็เหมือนกัน ที่สวนก็เหมือนกันที่นาก็เหมือนกัน15ภาพครับ ตามระเบียบ เมื่อถ่ายภาพเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ขั้นตอนที่4ขั้นตอนที่4ครับรวบรวมเอกสารแล้วก็ สัญญาต่างๆถ่ายภาพ ส่งเข้าไปบริษัทก่อน นะครับให้บริษัทพิจารณา 3-7 วัน นะถ้าผ่าน เอกสารจริงก็ส่งตามไป แต่ถ้าไม่ผ่านติดขัดเรื่องนั้นนี้ให้แก้ไขเราก็แก้ไขให้เรียบร้อยเมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้วปุ๊บส่งเอกสารเข้าบริษัท เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของบริษัทละเมื่ออนุมัติปุ๊บ บริษัทยิงแอด โฆษณาทั้งวันทั้งคืนครับ 18-19 แพลตฟอร์ม ทรัพย์ของท่านก็จะกระจายนะครับ ให้คนไทยทั้งประเทศเห็นหมด คนทั่วโลกได้เห็นหมด นี่คืองานหน้าที่ของหนุ่มใหญ่ เมื่อรับงานแล้วก็ ทำแบบนี้ คลิปหน้านะครับ เราก็มาเจอกันใหม่ <laughs> คลิปนี้นะครับ ก็คงจะแถมให้อีกนิดนึง ถ้าเผื่อว่านะครับยิงแอดโฆษณาไปแล้ว3 วัน 7 วัน มีผู้คนทักมาหมายถึงลูกค้านั่นแหละ ทักมาว่า น่าสนใจบ้านหลังนี้สนใจที่ดินแปลงนี้ ปั๊บผมมีหน้าที่ประสานกับ ลูกค้า พาลูกค้าเข้าชมทรัพย์ของท่าน ก่อนที่จะพาเข้าชมครับก็ต้องโทรบอกเจ้าของทรัพย์ก่อนว่าวันนั้นวันนี้เวลาเท่านั้นเท่านี้ผมจะพาลูกค้าเข้าไปพบ เพื่ออะไรครับเพื่อ ได้พูดได้คุยกันแล้วก็พาเข้าชมบริเวณ ถ้าเป็นบ้านก็ภายในภายนอก ถ้าเป็นที่ดินเขาก็ชม นะทำเลดีไหมอะไรไหมอะไรคุยกันต่อรองกันอันนี้เป็นเรื่องของท่าน เมื่อตกลงซื้อขายครับ นั่นแหละ วางเงินกันเมื่อไหร่ โอนทรัพย์กันเมื่อไหร่ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ บริษัทก็คิดค่านายหน้า 3% แต่ถ้าหากลูกค้าต้องการใช้สินเชื่อธนาคาร นายหน้าครับก็พาลูกค้า ไปพบธนาคาร เพื่อขอสินเชื่อ ช่วงนี้นะครับก็จะต้องรอเวลาอย่างน้อยๆนะครับ 15-16 วันขึ้นไป แต่ถ้าซื้อเงินสดก็ง่ายครับนัดวันโอนกันนัดวันจ่ายตังกัน โอเคคลิปนี้นะครับหากเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือ หากท่านต้องการขายบ้านฝากบ้าน ต้องการคำปรึกษาโทรเข้ามาครับถึงหนุ่มใหญ่ 0654416914 ยินดีรับใช้ทุกท่านขอบคุณครับ